วันนี้เรามีตัวอย่าง Ford Focus นะครับ ตรวจเช็คเจอโค้ด P2872 นะครับ เกี่ยวกับโค้ด คลัตช์ A stuck นะครับ stuck ก็คือ การติดขัดของระบบคลัตช์นะครับ ชุดคลัตช์ ก็ตรวจเช็คเจออาการคือมีน้ำมันซึมที่ ชุดเกียร์นะครับ สังเกตจะเห็นคราบน้ำมัน เปียกเต็มพวกก้ามปูพวก ซีลยางพวกอะไรรั่วมีการซึม อันดับแรกเราต้องเปลี่ยน ซีล หัวเกียร์ก่อนนะครับ แล้วก็ จริงๆตามหลักนะครับ ผมแนะนำให้เปลี่ยนชุดก้ามปูด้วยครับ มันจะมีสองชุด มีชุด A ชุด A จะเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้คือชุด B ครับ แล้วจริงๆนะครับ ผมแนะนำเปลี่ยน ลูกปืนกดคลัตช์ตัวนี้ด้วยนะครับ ครับ แล้วก็อันนี้กำลัง ดำเนิน การซ่อมให้ลูกค้าอยู่นะครับ แต่ก็ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวผมแจ้งราคาแจ้งอะไรให้ลูกค้าทราบก่อนนะครับ ครับ ขอบคุณครับ จากอู่โทนี่คาร์คลับนะครับ